วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะ ปาริจิตนคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างมีปู่นำพา
มีอะไรถึงได้ขอขมาอะไรเนี่ย
ไม่เขามาแก้บน
อ๋อแก้บน
แก้บน
ประสบความสำเร็จขอเมื่อ
ความสำเร็จภายใน
อ่า
วานนี้
2 ชั่วโมง
อืม
ภายใน2 ชั่วโมงสำเร็จ
เรื่องอะไรพอคุยได้ไหม
เรื่องการค้าของพี่นันนะคะแล้วก็
อ๋อ อืม
เรื่องธุรกิจของพี่นันที่ไอ้นันก็ต้องย้ายร้านนะฮะและก็ไม่สามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้แต่พี่นันขอพรจากองค์ปู่ปาริจิตนคราช
อืม อืมอืม ครับ
เพื่อ
พูดต่อเลย
จ้าสวัสดี อันนี้อ่ะให้ติ๊บไป จ้า อ่ะ ให้กัน นะขอบคุณมาก จ้ะขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อ่ะขอบคุณโอ้มีน้ำใจน้องปานเอา ผลไม้ โอ้ขอบคุณมาก น้องปานนะฮะ บอกกอกเขาเอาผลไม้มาให้พี่นันนะคะก็ FC ค่ะพี่นันนะฮะขอวางแป๊บนึงนะพี่นันได้ บอกปู่ปาริจิตนคราชนะฮะที่ได้ ขอพรนะแล้วก็ไอ้นันก็มาแก้บนแล้วนะขอเมื่อวานนี้บ่ายโมงกว่า แล้วไอ้นันก็ประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานของพี่นันนะคะ ได้ดั่งใจหวังแค่ภายในชั่วโมงกว่าหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยประมาณนี้ สามีไอ้นันนะฮะดีใจมากนะฮะว่าเราจะได้อยู่ที่เดิมแล้วก็ขายที่เดิมขายเสื้อผ้า
แล้ว แล้ว ตอนนี้แกไปไหนอ่ะ
อยู่ที่โรงแรมนะฮะอยู่ที่โรงแรมค่ะเพราะว่าเขาอะนะฮะเขาเนาะบางทีเขาก็ไม่เหมือนคนไทยนะฮะแต่เมื่อวานก่อนก็มาหาแม่พาไปแล้ว
อ๋อ เห็นเนาะ ไม่ตื่น
พ่อพลไปแล้วนะคะอันนั้นขออนุญาตที่พูดถึงคำว่าพ่อพลนะคะเพราะว่าพี่นันนับถือของพี่นันนะคะและเรื่องลาม่าไม่ต้องไปลาม่ากับพี่นันแล้วนะคะเพราะว่าเราเคลียร์ใจกันแล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะเราคิดดีทำดีและไอ้นันก็มาแก้บนผลไม้6 อย่างนะคะแล้ว ดอกไม้ด้วยนะคะก็ขอบคุณ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยองค์ปู่ปาริจิต สำแรงฤทธิ์ให้พี่นันแล้วนะคะสาธุคิดดีทำดีสาธุ
ไม่เห็นพี่นัน วิ่งฟาดใคร
อ๋อไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ มันจบแล้วฮะ
แล้ว จบแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว
จบแล้วเรียบร้อยเคลียร์ใจกัน
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย สวัสดีจ้าโอ้โห
ทุกอย่าง
FC ทักทายถ่ายรูปพี่นันเพียบเลยเมื่อวานนี้โอ้ไม่หวัดไม่ไหวอะ ไอ้นันก็ขอบคุณ FC ที่ น่ารักทุกท่านนะคะที่ไอ้นันผิดไปก็นันก็ขอโทษด้วยนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะก็ขอพรจาก องค์ปู่ปาริจิตแล้วกันนะคะแล้วก็ไอ้นันคิดดีทำดี
ปิดคลิปเลยครับผมปิดคลิปเลย
สวัสดีฮะก็ขอขอบคุณ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะแล้วก็ ด้วยความปรารถนาดีกับนันชาแนลนะคะแล้วก็พ่อพลนะฮะก็คือไอ้นันเรียกพ่อพลนะคะแล้วก็ป้าแตนนะฮะแล้วก็ครอบครัววิภาสามารถทำสำเร็จแล้วได้วันนี้ฝนโปรยเอางงมานะที่พี่นัน ไม่น่าเชื่อนะฮะหน้าหนาวโปรยเมื่อกี้โปรย
แล้ว มาจำปาดงครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้าง
อบอุ่นมากฮะอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากและเห็นด้วยความสำเร็จของ พ่อพลนะแล้วก็ป้าแตนนะแล้วก็สามารถทำได้ถึงขนาดนี้ยิ่งใหญ่มากนะแล้วก็มหัศจรรย์ฝนตกนะฮะเมื่อกี้ฝนตกที่พี่นันขอพรองค์ปู่ปาริจิตนคราชนะฮะฝนตกลงมานะขนาดหน้าหนาวนะมันไม่น่าเชื่อนะฮะ ฝนตกโปรยน้ำมนต์ให้พี่นันนะฮะสาธุขอบคุณมาก FC ที่รักสวัสดีค่ะ
นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ TC Channel แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่นันชาแนลนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ
พี่นันชาแนล
ผลิตภัณฑ์ในเครือของมนโอมโฮมซับไม่ว่าเป็น TP Skin TP Coffee TP โกโก้เสื้อโอปูปาริจิตนาคาราชนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเพียงแค่ฉีกซองก็อร่อยนะครับ
สาธุ
สามารถสั่งได้ที่เบอร์เดียวกันครับ 0622188892 แล้วก็06 0808676181 ID ไลน์ 11 TOR 1967สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย